มาถ่ายคลิปเร็วให้มาถ่ายคลิปเร็ว
สวัสดีครับ เจอพวกเราได้เหมือนเดิมนะครับที่โอลิฟินฟาร์มนะครับ แล้วเรามาเจอกันอย่างนี้เป็นประจำมีสาระทุกครั้งที่มาเจอกับพวกเราในฟาร์มของน้องโอลิฟินนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรในวันนี้เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับผม
มาถ่ายคลิปเร็วพี่ปัด โอ้
ตามมาดู
กินอันนี้นะ
เราเลี้ยงเนี่ยนะ
ไม่
ดู แต่ละตัวก็คือน่ารักมาก
ไม่ใช่นี่อาหารไม่ไม่ใช่อาหาร
อืม
พี่ปัดมาปลุกก็เร็วอันนี้
ไปไลน์มา
เอาวางเลยไหมพ่อดูบ้างค่ะ
ดูเขาหน่อย ตอนนี้พี่ปัดมานี่เลยมาดู
ไม่มันกำลังอันนี้มันกำลังคุกชิดอยู่
ไหนขอดูเนื้ออาหารเสริมค่ะตักใส่นี่กันนะคะ
เดี๋ยวจะตักให้นู่นแหละ
อืมนี่ค่ะ อืมมีอะไรบ้าง ให้ตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละตัวละช้อนก็พอ อยากกินแล้วเนี่ย
ตัวละหนึ่งทัพพีเหรอคะ
นี่คนละหนึ่งอันเนี่ย
อ๋อนี่นะคะ นี่นี่ตักเข้ามาอย่างนี้เนี่ยค่ะนี่ค่ะ ตัวละหนึ่ง พีนะคะ
เอามาล่าเอามาล่าตัวนี้ใช่เอามาล่าเว้ย
อืม นี่มารอแล้วค่ะนี่มารอแล้วนี่ดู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 มารอแล้วค่ะ
อยากกินมาก
มารอแล้วเขาเคยได้กิน
ตัวนี้ชื่ออะไร
มารอแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ชื่อว่า
อันนี้เป็นวิตามินนะคะ
ชื่อว่าเอเตอร์เจเลตันแล้วกัน
ตรงนี้ใช้
ไม่ใช่ดิ
ช้อนนะ
หนึ่งช้อนเหรอ
ชื่อว่าเฟรดดี้แล้วกัน
ช้อนเดียว
หนึ่งช้อนพอนะคะหนึ่งช้อนพูนๆค่ะ
พี่ปัดซี่พี่เฟรดดี้ เฟรดดี้เฟรดดี้
นี่นะดูนั่นนี่นี่ฮะ
ป้านนท์อย่าเพิ่งเล่นนะลูก
อานนท์อย่าเล่นครับอย่ามาเล่นครับอาหารวัวครับ
เดี๋ยวจับนะ
ครับ
เดี๋ยวจับนะลูกนะอาหารวัวนะครับ
เป็นเป็นขอใช้หน่อยช้อนอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ขอตักหน่อย
ท่านใช้ทำอาหารครับ
มันมีแต่ฝุ่นครับ
มาตักอันนี้มาอันนี้
มาใช้ดิ มันเรื่องนี้
เอาอาหารให้วัวเหรอ
ต้องเอาอะไรมาใส่ไหม
ตาย
ใส่ไว้
เอาเป็นตลับไหมเอาเป็นไอ้นั่นไหม
ใส่ไว้ในนี้ก็ได้ ให้ไม่ชิดก็พอ
อันนี้เป็นอะไรคะนี่
ตัวนี้เหมือนต้นเช่นครับมาสร้างโครงสร้าง เสริมนิดนึงกัน ตอนนู้นตัวนี้ก็จะให้โครงสร้างเขา
ฮอร์โมนทำให้โครงสร้างเขาดีเหรอ
มันก็เป็นวิตามินนี่แหละ
เป็นวิตามินเหมือนกันเนาะ
โกซาฟ
ธาตุ
ไปไป
สร้างเสริมสำหรับวัว
เหมือนกันเลยเนาะเนื้อเหมือนกันเลยอะ เนื้อเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย
ชื่อโรซี่
ส่วนผสมมันไม่เหมือนกัน
ส่วนผสมต่าง
ตัวนี้ชื่อโรซี่
อันนี้สำหรับ
อ่ะแล้วใส่เอาสอดใส่
เจริญเติบโตเพิ่มเนื้อ
อ่ะ
กี่ตัวใช่ไหม
สี่ตัว แต่ ตัวนี้เป็นสี่ตัวนะแต่ว่าชื่อ
นี่เรามาคลุกให้เข้ากันนะ
อ่าแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ใช้ไอ้ตัวตักตัก
ตัวนี้ตัวนี้ เออตัวนี้สี่ตัว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ชื่อตัวตัวนี้
ไอ้เป็นนั้นน่าจะมันสำปะหลังนั่นน่ะพ่อ
อ่าน้ำมันสำปะหลังนี่แหละเขาใส่หลายอย่าง
อ๋อมันสำปะหลัง
พ่อตัวสุดท้ายชื่ออะไร
น่าจะมีมันสำปะหลัง
เจอรี่
เจอรี่
ลำ
นี่เป็นมือกันไป
อ่ะสรุปสรุปแต่ละตัวชื่ออะไร หนูไม่รู้
ขอคนหน่อย
ไม่มีมีซับรับซับ
เอาคนมาเขากัน
พี่
แล้วก็เจอรี่
คนดื้อ
แล้วก็เจอรี่
ขอคนหน่อยขอคนหน่อย
ปิดท้ายด้วยเจอรี่
เข้าปากพ่อหวานเจ้ะ
เจอรี่
เจอรี่ต้องเอาตัวสีชมพูไปแล้วอ้าวอ่าแม่จะให้อ่ะ
ขอคนหน่อยขอคนหน่อย
ชื่อว่าเจอรี่
ตัวนี้อะไรนะมีซับเหรอเนี่ย
มานี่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 
มีซับ
อันนี้มีซับอันนี้มั่งมีมีซับ
เออ
มานี่นัดเอาไปลูกเอาไปนัด
รับซับ
ไม่มีมี
มีซับรับซับมานี่มานี่
มานี่มา
ขอคนหน่อยดิอันนี้ขอคนหน่อย
อย่าแย่งกันนี่ไงนี่อ้าวนี่
พ่อคนแล้วลูกพ่อคนแล้ว
อ่าพ่อคนแล้วอ่า
เออ
ไม่มีมีตังแล้วก็อะไรต่อ เอาให้
มีมีซับเรียกซับ
มั่งมี มีซับ
เปลี่ยน
รับซับ
นี่
ขอ
อ๋อคนนี้รับซับเหรอเนี่ย
ขอให้หน่อย
รับ
มามาถือกับพี่ถือกับพี่
รับซับคนนู้นก็คือเด็ดสุดเลยเจอรี่ค่ะโอลิฟินตั้งให้ว่าเจอรี
เอาวางลงข้างล่างวางลงข้างล่าง
่
เออ
กินหมดปะเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาหารเสริมของวัว
ไม่หนูหมายถึงว่าอะไรมันผสมอะไร
ดูเปลี่ยนหน้า
ก้อนหินเหรอ
ไม่มันเป็นพวกคอนสำปะหลัง
ดูที่เขากินไหมมาลูกอย่าไปกวนเขาลูก
เนี่ยค่ะเขาก็กินนี่เขากินกรุบกรับกรุบกรับเนี่ยค่ะ
นี่เขากินอาหาร
อ้าว อืม
ให้น้ำ เต็มปากเลย
อืมอืม
น้ำเป็นผักเลย
เคี้ยวกรุบกรับเลยอ่ะกินเลยกิน
เต็มจมูกเลย
เป็นจัง
เลย
มัน
อืม
มันมันเลอะอยู่แล้วเนี่ยผัก
เนี่ยดู ตัวนี้ชื่อเจอรี่นะคะ
เจอรี่
เจอรี่อ่ะเจอรี่ก็กินกรุบกรับไปเลยเจอรี่ไอ้
เอิม
ไม่มีไม่มีชื่อทอมหรือชื่อเจอรี่
กินดีอยู่นะเนี่ยเนาะชอบกินนะดู
ทอมเป็นเจอรี่
อ๋อเจอ
เนี่ยอืม
เจอนี่ไม่หนูใช่ไหมจำได้
ใช่ใช่
อืม
สวย
ส่วนทอมส่วนทอมเป็นแมว
ใช่อ๋อแม่
ทำไมไม่มีแมวทอม
แม่แม่
หืมหืม
ตัวตัวตัวนี้ชื่อทอมตัวตัวนี้ชื่อเจอรี่เหมือนกัน
ครับ
ทอมกับเจอรี่
อืมนี่ค่ะ
ก็ทำไมมันเต็มปาก
นี่
อันนี้ที่ปากที่บอกเลยนะ
ทำเท่นะ
อันนี้คือเจอรี่อันนี้คือทอม
เดี๋ยวจะหนังเยี่ยมใจ
แม่กับทอมเจอรี่
เยี่ยมใจวะ
แต่นี่มันเป็นวัว
วัวชื่อ วัวชื่อว่า เอาแต่เจอรี่คือ
ดูค่ะ
ทอม
เขากินแป๊บเดียว
เจอรี่
เอาไม่ตัดเป็นหนาว่าพี่ก่อนรู้
กินแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะ
รู้จักเจอรี่ว่าทอมแอนเจอรี่ไหม
อันพวกนี้ก็จะทำให้สีเขาสวย
อ่าพวกนี้จะทำให้สีสวยด้วยอะไรด้วยนะคะ
เจอหล่อเล่นไหมทอมแอนเจอรี่อ่ะ
เราต้องไปกวาดดินโอ้ยกวาดอื้อเขาลงไปนู่นไหมเนี่ย
เดี๋ยวว่าไปไหนอันคนเขาเกียร์ล่างตัวนี้มันมีอย่างเดียว มันเกียร์ล่าง
มันก็เลยเป็นบอบอไปมาก นั่นเรียนบอหรือว่าต้องเติมไปเลย
นี่ค่ะเขากินอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวนี้ก็คือกิน เดี๋ยวไปดู เป็นไงเจอรี่ อร่อยไหมเจอรี่อืม เจอรี่อร่อยเปล่า อร่อยอยู่เนาะเจอรี่เนาะอร่อยไหม นี่ค่ะ นี่ อ้ำเลย ทีนี้อ้ำเลย อืม
ต้องหนีต้องวิ่งหนีจาก
ตัวนี้ทำไมมันเหมือนมีแผลอะพ่อ
ไหนไหน
เนี่ย
มันเป็นลำปีเพิ่งหาย
คือทำหมดเลยคือคือ
ปีที่มันหาย
คือโรนัลเนี่ย ต้องต้องมาไล่แมวออกจากห้างสรรพสินค้า ตอนนั้นอิ่มแล้ว
หายจริงเหรอ จะไม่มาแพร่ใส่ตัวอื่นแน่นะ
เอาไม่พี่ตามมาเนี่ยมันมีไหม
เขาเรียกว่าแต่งเขา
จะทำคลิปครับวันแรกจะทำคลิปอ่ะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะ โอเลฟินฟาร์มก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆเขากินข้าวไปเนาะ กินข้าวไปนี่ดู ก็บางตัวกินเก่ง บางตัวกินไม่เก่งนะคะ แต่เขาก็กินกันอยู่เนาะ กินกันอยู่นะ ฝั่งนู้นเขาก็เตรียมน้ำนะคะ เตรียมน้ำไว้ให้ เตรียมน้ำไว้ให้
เดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วมันก็สบายแล้ว
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ